สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมมื้อนี้พาพี่น้องนะครับมาเปิดราคาควายนะครับผมคือเก่าแล้วครับอยู่กับคอกควายน้องบีมครับพี่น้อง
จ้า
ครับน้องบีมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ผมฝากที่ตั้งให้พี่น้องเขานะครับ
จ้าที่ต่างเฮาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรศัพท์นะครับผม
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสองหกเจ็ดเก้าหนึ่งห้าสองสามจ้า
ครับเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์แอดไดเนาะครับผม
แม่นจ้า
นะครับพี่น้องบัดนี้พามาเบิ่งกับแม่ควายตัวที่แรกตัวนี้ครับผม
จ้า
นะครับรายละเอียดมันเป็นไงครับตัวนี้
แม่นี่เป็นแม่ท้องจ้าแม่ท้องกับเพชรอีสานได้เจ็ดเดือนแล้วจ้า
นะครับผมเพชรอีสานในเจ็ดเดือนแล้ว
แม่นจ้า
นะครับเอกสารใบหลอดมีครบนะครับ
เอกสารใบหลอดมีครบจ้ะแต่ว่ามื้อนี้มันค่ำแน่ก็เลยบ่ได้เอามา
นะครับผมเพิ่นสูงไรบันไดครับแม่นี่
เพิ่นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามบวกลบจ้ะ
ร้อยสามสิบสามบวกลบนะครับพี่น้องถือว่าเป็นควายสายอ่างแล้วก็โค้งสร้างกว้างนะครับพี่น้องแม่นี่หนังหนาซาใหญ่
แม่นจ้ะ จ้ะ
นะครับผมเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวครับ
ได้ลูกมาแล้วสองตัวจ้ะ
นะครับก็ถือว่าควายก็ยังสดอยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับเบิ้งครับหนังเพิ่นยังซุ่มๆอยู่ครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่นนะครับพี่น้องท้ายดีหางสวยนะครับผม
จ้ะ
ครับเบิ้งโค้งสร้างเพิ่นตัวนี้เปิดแบงค์พี่น้องเข้าไปหลายบันไดครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่สี่หมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับราคานี่ก็ยังคุยกันได้
ราคานี้คุยกันได้ต่อรองกันได้จ้ะ
นะครับเบิ้งครับหน้าตาอัตลักษณ์วงเขาเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับผมหน้าตาสวยนะครับวงเขาสวยนะครับพี่น้องเอิกบักพร้าวย่างง่ายนะครับคอแข้งคอขานะครับกีบเล็บกีบเท้างามครับพี่น้องครับผมลำตัวเนี่ยคิงครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับเดี๋ยวจุ่งพันยางจะก้อยพี่น้องเขาเบิ้งนะครับผม
จ้ะ
นะครับ
หูจ้ะเชื่อง
เบิ้งเอาครับพี่น้องครับผมผู้ใดหาแม่ท้องนะครับผมถือว่าใกล้สิได้กินน้องแล้วท้องได้เจ็ดเดือนกับเพชรอีสานนะครับผม
แม่นจ้ะ
สูงอยู่
หนึ่งร้อยสามสิบสามบวกลบจ้ะ
ร้อยสามสิบสามบวกลบนะครับผมราคาก็เปิดไว้บ่แพงครับ
จ้ะเปิดไปสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเด้อจ้ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
แม่นจ้ะ
นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งกับตัวต่อไปครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องมาเบิ้งกันต่อกับแม่ที่สองตัวนี้นะครับผม
จ้ะ
นะครับแม่นี้รายละเอียดเป็นเลยครับ
แม่นี่เป็นแม่ผสมจ้ะจ้ะผสมกับเจ้าคิงคองจ้ะ
คิงคองนะครับผม
แม่จ้ะได้รอบนึงแล้วจ้ะผสมอยู่คอกเฮาเลยจ้ะ
นะครับผสมไว้ให้กับพอคิงคองนะครับผมถือว่าเป็นควายยักษ์ใหญ่ครับพี่น้องครับผมน้ำเสียชุดแรกของเพิ่นนะครับผมตัวนี้
แม่นจ้ะ จ้ะ
นะครับแม่นี้มันสูงไรเป็นไรครับ
แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบจ้ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบนะครับพี่น้องครับผมถือว่าโค้งสร้างได้สูงได้ยาวแล้วครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับผมเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวครับ
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะ
นะครับมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเปิดแบงค์พี่น้องให้ไปหลายเป็นไรครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ที่สี่หมื่นห้าพันบาทด้วยจ้ะ
สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะครับ
ราคานี่ก็คือเก่าจ้ะต่อรองกันได้แล้วที่สอบแล้วที่สำคัญก็ต่อสอบถามกันได้จ้ะ
ครับผมเบิ้งครับหน้าตาวงเขาเบิ้งครับพี่น้องอัตลักษณ์นะครับถือว่าหน้าตาสวยเลยครับแม่นี่
จ้ะ
อ่องคอชัดเจนครับเออบักข้าวคอแข้งคอขาครับพี่น้องกีบเล็บกีบเท้างามดีนะครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่นนะครับพี่น้องจูงเพิ่นวนจักหน้อยพี่น้องเขาเบิ้งนะครับผม
สีนวลดีจ้ะแต่มื้อนี้มาทายคำแน่
นะครับ เบิ้งเอาครับพี่น้องครับผมถือว่าผิวพรรณดีแล้วก็โครงสร้างได้ยาวได้สูงครับแม่นี่
แม่นจ้ะ
ไว้ยังสดๆอยู่ครับพี่น้องนะครับเบิ้งครับลักษณะเพิ่นนะครับบ่มีตำหนินะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิให้จ้ะ
นะครับรับประกันตำหนิให้ครับผมนะครับเดี๋ยวจูงมาทั้งพี่นะครับผม นะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ครับราคาถูกๆครับตัวนี้สูงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผม
หูจ้ะเชื่อง จ้ะ
ผสมกับคิงคองได้รอบหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นะครับถือว่าเป็นควายที่กำลังมาแรงในตอนนี้ครับพี่น้องครับผมนะครับราคาเปิดไว้แค่สี่หมื่นห้าพันบาท
จ้ะ
นะครับคุยต่อรองกันได้คือเก่า
แม่นจ้ะ
นะครับบริการรวมส่งให้ครับพี่น้องเบิ้งเอาครับ